สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง
เฟรม
ฟางโฟมี่ วันนี้พวกเราจะมาทำของเล่นน่าเล่น ของเล่นน่าสยอง
ที่จะไปชมเฟรมมีคำถามนะครับปลาอะไรคุมทะเล
ปลาฉลาม
ผิด
ใช่นะ
ปลาอะไรกันนี่
ปลา คิด ปลาปลาปลา
ปลาโบ
ปลา ปลาโบ ปลาปลา ปลาช่อน
ไม่ใช่
หนึ่งคิดไม่ออกเลยนี่
ปลาเก๋าไง
เก๋า เก๋าเก๋าเก๋าที่จะไปชมก่อนที่จะไปชม ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฟรมฟางโฟมี่แฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วก็ไปชมกันเลย เฟรมโฟมี่หาลัง โอเคจะต้องปล่อยยิงฉุบว่าใครจะได้เลือกอันไหนนะโอเค รอบที่หนึ่งพร้อมหรือยังหาก็ได้ ไป เป่ายิงฉุบกันเลยยังยิงยาวเป่ายิงฉุบ ยิงฉุบ เอาวันนี้
วันนี้
โอเค โฟมี่เอาวันนี้นะเฟรมเอาวันนี้ ทุกคนเดี๋ยวฟังเสียงกระดิ่งแล้วก็เปิดเลยนะ
โอเค
1 2 3โอ้ยโอ้โหเฟรมได้งูเฟรมได้งูโฟมี่ได้ตุ๊กตากระต่าย เฟรมได้ของที่มันแบบว่า อะไรนะ ไม่น่าเล่นแล้วก็โฟมี่ได้ของที่น่าเล่นน่ะ คราวนี้โฟมี่เป็นผู้ชนะ แล้วก็มาดูรอบต่อไปเลย โอเค เสร็จแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยังพร้อม ยัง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 
หาเลขเลย
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
โอ้โห พร้อมยัง ฟังเสียงกระดิ่งนะทุกคนแล้วเปิดพร้อมกันเลย 1 2 3เย้
มันทำไมได้
เฟรมได้ตุ๊กแก
ผนังได้ไหมเนี่ย
ติดไม่ได้ก็มันเป็นของปลอม อ่ะเก็บกัน
ถ้าติดผนังเนี่ยมันเหมือนของจริงมาก
รอบต่อไปตอนนี้เฟรมได้ของไม่ดีนะคะ แล้วโฟมี่ได้ของดีตั้ง2ครั้งเนี่ยเฟรมยังได้ คะแนนอยู่เลยค่ะโฟมี่ได้2คะแนนแล้วค่ะ ไปดูรอบต่อไปเลยค่ะ
แต่ถ้าได้2 2 2 2อ่ะนะ2
โอเค
ต่อ 2
โอเคทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว <laughs> ยากเลยนะเนี่ย
หันมาเลยหันมาเลย เสียงกระดิ่งออกแล้วทุกหันมาเลยทุกคน
แล้วก็ยังยิงเยา
ยัง
ยังยิงเยาปักกระเป๋ายิงชับ เย้
ตอนนี้เฟรมได้เลือกก่อนโอเค
ตอนนี้ชนะ
เป็นเรื่องอันไหนคะ
เหมือนอันใหญ่ๆนะ เป็นอะไรอ่ะ
หนึ่งเปิดเลยดีกว่าทุกคนฟังเสียงกระดิ่งนะโอเค1 2 3เย้โอ้เป็นได้1คะแนน1คะแนนแรกเลยดูดิ อันนี้เป็นกิ้งก่าที่มัน
ได้อีกแล้ว บีบได้ด้วย
น้องรู้ว่าอันแบบนี้เพราะว่า
เหยียบเลยโอ้โห
น้องเฟรมได้1คะแนนแล้วนะรอบนี้จะเสมอกันหรือเปล่า
ใช่
มา
เสมอแน่นอนไม่
รอบต่อไปรอบต่อไป เวฟไม่ได้ โอเค
หมดเลย
ทุกคนพร้อมหรือยังหันมาเลย
รู้นะ มาแล้ว
ไม่เราไม่ลงเหยียบเหงือกแล้วอ่ะ
ตัวฉีกของมันไม่ได้ยังยิงเยาเป่ายิงชก ยิงชก ยิงชก
โอ้ผมพิเศษผม
และ
อันนั้นแล้ว
อันนี้เป็นใหญ่
เดี๋ยวก่อนฟังเสียงกระดิ่งนะทุกคน
ไม่ฟังเสียงเลย
1 2 3เย้
โอ้เย่
เสมอผมไม่ได้ตัวนี้
ของเลยของเลยของเลย
โอ้โห โฟมี่ได้หยังโฟมี่ได้กิ้งกา
แต่ตัวนี้
เอ้ยโฟมี่ได้กิ้งกาพี่เฟรมได้ของเล่นแม่นกอเจ้า
ของเล่น2 ต่อ 2
ฮะพี่เฟรมได้ของฟังไหนดูกิ้งกาหน่อยบีบได้ไหมคะ
มันบีบไม่ได้ค่ะแต่ตัวนี้บีบได้ค่ะ
อ๋อ
ตัวเมื่อกี้ค่ะนี่ค่ะตัวนี้
โอเค กติกาของเราก็มีอยู่ว่า ถ้าไข่แพ้เราจะต้องกินน้ำใบบัวบกคนละครึ่ง
แต่ว่า
เหมือก็ต้องกินคนละครึ่งแม่นกอ
ขอกินก่อน
แม่นกอค่ะ
แค่นี้
ให้โฟมี่กินก่อนให้โฟมี่กินก่อน
เย้
นี่คือน้ำใบบัวบกนะคะ
เฟรมกินหมดให้เฟรมกินหมดก่อน
โอเค
กินหมดแล้ว
กินหมดแล้วโอเคเพื่อนชอบคลิปนี้ไหมคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะลืมกดไลค์ฮื้อเฟรมฟางโฟมมี่โตยนะเจ้า
อร่อย โอ้ย